ฟรีสไตล์ ด้นสด ยามดึก เบาๆ <laughs> นี่มันดึกแล้วแล้วเบาๆก็ได้นะครับไม่ต้องโกนโวยวายกูเขาไม่รู้แล้วครับว่ากูนะฟรีสไตล์ไม่ต้องมาเหน็บกูให้มากมายถ้าแรปกับมึงอ่ะเหมือนกับกูไปแรปกับควาย <laughs> ยังไงดีตามสบายสไตล์กูแรปยังไงให้มันดูชิคชิคและ cool cool ให้คนฟังเขาคิดตามว่ากูมาแบบ thunder แต่ความเป็นจริงแม่งด่ากูว่าเพ้อเจ้อว่ะกูเสลอบ้างละกูกระจอกบ้างละแต่คิดจะวัดกับกูจริงๆก็ทำเพลง diss เลยมาอ่ะถ้าหากว่านายแม่งแน่จริงอ่ะแต่เราก็บอกตรงๆว่าเราก็ไม่ใช่ของจริงเป็นแค่ wannabeRAP เป็นเด็กที่อยากจะแรปทำยังไงดีว่ามันต่างจากนายที่มัวแต่ยืน act <laughs> นี่กู diss ใคร <laughs> นี่กู diss ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ diss นะก็ อารมณ์อยากแรปนะ เพลงมันพอดีนะ <laughs> ดึกแล้วกูว่ากูควรไปนอนว่ะ ไป